เงินประกันรายได้ข้าวปี สาม ปี หกสี่ทับหกห้า ได้ราคาเท่าไหร่ เงื่อนไขอย่างไร จ่ายงวดแรกเมื่อไหร่ ไปฟังสรุปรายละเอียดกันเลยครับ การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปี สาม หรือโครงการประกันรายได้ชาวนา ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ไปแล้วนั้น มีเป้าหมายช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือน วงเงินรวม แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสอง ล้านบาทครับ ซึ่งราคาประกันรายได้ข้าวปี สาม ปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง จะประกันราคาข้าวจำนวน ห้า ชนิด ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับ จำนวนครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันครับ สาม ข้าวเปลือกเจ้า ราคาประกันรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตันครับ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันรายได้อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันครับ โดยมีเงื่อนไขในการประกันรายได้ข้าวคือ ราคาความชื้นต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เงื่อนไขเกี่ยวกับจำนวนไร่ได้ครัวเรือนละไม่เกิน สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าได้ครัวเรือนละไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ครับเงื่อนไขเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชย จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร หลังปลูก สิบห้าถึงหกสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ส่วนภาคใต้นั้นขึ้นทะเบียนวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ครับ เริ่มจ่ายงวดแรกเมื่อไหร่ เริ่มจ่ายงวดแรกในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการจ่ายทั้งหมด สามสิบสาม งวดครับ จ่ายงวดสุดท้ายเมื่อไหร่ จะจ่ายเงินงวดสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีหน้าครับ จ่ายเงินอย่างไร ธนาคารธกสจะดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน สาม วันทำการครับ